โอ้โห มีควันครับ มีควันออกนะครับ ควันออกล้อหน้านะครับ เห็นไหม อันนี้เบรกไหม้แล้ว ออกมาเลย ออกมาเลย นี่ เราต้องให้ทางกันนะครับ ให้รถ โอ้โห ควันออกเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่เคยลงเขาหรือไงวะเนี่ย ป้ายปลาจีน ดูดิ ควันออกครับล้อหน้า ดูดิ โอ้โห สวัสดีครับผม เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่วังน้ำเขียว หรือว่าเขาปักนะครับ อันนี้คือช่วงวังน้ำเขียววิ่งมาจะลงเขาปักนะครับ ตอนนี้กำลังทำถนนอยู่นะครับผม ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเลยด่านขึ้นมานะครับ กำลังทำถนนนะครับ ยังต้องใช้เป็น อ่าสวนเลนนะครับผม ทำทีละข้างเนาะ เห็นไหม เวลารถใหญ่รถอะไรมาอย่างเงี้ย ถ้ารถเยอะๆเนี่ยติดนะครับผม รถหนักๆมาก็อันตรายเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ คือสภาพจราจรตอนนี้นะครับผม สถานการณ์แบบว่าถนนในตอนนี้เนาะ ภาพรวม ของถนนเส้น สามศูนย์สี่ นะครับผม อันตรายนะครับ ถนนเส้นนี้ขนาดทำเสร็จแล้วนี่ ยิ่งเกิดอุบัติเหตุเยอะนะครับ เพราะว่าถนนดี แล้วก็พากันขับรถเร็ว ขับรถประมาทนะครับผม ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ง่ายนะครับผม ไม่เหมือนเมื่อก่อนทางไม่ค่อยดีก็ต้องค่อยๆไป ค่อยๆลง เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นเลนสวนนะครับ เมื่อก่อนเป็นเลนสวน นี่ อันนี้ผมก็ไปลงของที่โคราชเสร็จ เดี๋ยวจะวิ่งกลับไปจันทบุรีนะครับผม เดี๋ยววิ่งกลับไปจันทบุรี ไปขึ้นต้นทุเรียนนะครับ พรุ่งนี้นะครับผม ขึ้นต้นทุเรียนพรุ่งนี้นะครับ นี่แหละคือถนนเส้น สามศูนย์สี่ นะครับผม ช่วงวังน้ำเขียวมา อ่า เขาปักมาฝั่งไอ้นี่นะครับ ที่ลงเขานะครับ ลงเขาปักนะครับผม ที่เขาเรียกกันนะครับ ที่จะลงไปฝั่งทับลานนั่นแหละ เอาง่ายๆ ที่จะลงไปฝั่งทับลานนะครับ นี่ครับ ข้างหน้านี้ก็คือเป็นทางลงเขาลาดชันนะครับผมเป็นทางลงเขาลาดชันนะครับ นี่แหละ เป็นทางลงเขาลาดชันด่านข้างหน้านี้เป็นด่านผางามนะครับผมด่านตำรวจนะครับ เป็นด่านตำรวจ นี่ที่จอดรถบรรทุกนะครับพักรถบรรทุกพักเบรกนะครับเพื่อจะเตรียมที่จะลงเขานะครับผม นี่ พักเบรก ตรวจสอบเบรกนะครับรถใหญ่นะครับเวลาจะลงเขาเนาะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะจอดกันนะครับไม่จอดพักกันนะครับนี่ครับ ตอนนี้นะครับผมนี่แหละ ถนนเส้นสามศูนย์สี่นะครับผมเขาปักนะครับ ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นรถใหญ่วิ่งนะครับฝั่งเลนซ้ายมือเห็นไหมที่เป็น ตั้งไอ้ล้มลุกไว้เนี่ย เนี่ยถ้าเราปล่อยลงเร็วเนี่ยถนนเพราะว่าตอนนี้ถนนดีพอทำถนนดีเสร็จปุ๊บ รถก็วิ่งเร็วได้ใช่ไหมล่ะ ก็ทำให้ เอาไม่อยู่นะครับผม รถหนัก พอรถหนักรถใหญ่ลงมาเรื่อยๆน้ำหนักหลายๆ ตันเนาะ สามสิบสี่สิบตันลงมามันก็ ไม่อยู่สิครับ ทำให้เบรกแตกแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับผม นี่เห็นไหมมีแต่รอยยางมีแต่รอยเบรกนะครับ ถ้าเราลงค่อยๆลงค่อยๆลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะ อ่ามีความปลอดภัยกว่านะครับเนี่ยถนนเขาทำดี ทำดีวิ่งเร็ววิ่งเร็วขึ้น ก็เลยปล่อยรถลงเร็วอะไรประมาณนี้มันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ อันตราย ขับรถลงเขานี่ให้ใจเย็นๆนะครับดูรถคอกคันข้างหน้านะครับอีกคันหนึ่งข้างหน้าเห็นไหมข้างหน้าผม มีรถคอกข้างหน้าหนึ่งคันนะครับ กำลังลงเขาอยู่นะครับผม กำลังลงเขาอยู่เห็นไหมสังเกตเบรกเขานะครับคนที่ลงเขาเป็นนะครับ เบรกแล้วเขาจะปล่อยเห็นไหม เบรกแล้วเขาจะปล่อย โอ้โหมีควันครับมีควันออกนะครับ ควันออกล้อหน้านะครับเห็นไหมอันนี้เบรกไหม้แล้ว ออกมาเลยออกมาเลย นี่เราต้องให้ทางกันนะครับ ให้รถโอ้โหควันออกเลยอ่ะ เฮ้ยไม่เคยลงเขาหรือไงวะเนี่ยป้ายปลาจีน ดูดิควันออกครับล้อหน้าดูดิ โอ้โห ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆเหม็นแล้ว เบรกไหม้แล้วน่ะ ดูดิสองข้างเลย ควันท่วมล้อสองข้างเลยครับ โอ้ โอ้เขาจะจอดเขาจะจอด สงสัยจะไม่ไหว นี่ครับตรงนี้จะเป็นที่จอดฉุกเฉินนะครับ โอ้ทำไมลงอย่างนั้นเนาะเป็นห่วงนะเนี่ย เหมือนเหมือนว่าเหมือนไม่เคยลงเขาอะ ควันท่วมล้อเลยอะเมื่อกี้อะ ไม่งั้นก็ต้องถ้าเบรกไม่อยู่แล้วต้องขึ้นที่จอดฉุกเฉินนะครับเหมือนเมื่อเมื่อกี้นะครับเราต้อง พุ่งขึ้นไปเลย ถ้าเบรกมันไม่อยู่แล้วอะ โอ้เป็นห่วงแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 ผมต้องไปจอดรอก่อนว่าให้เขาลงมาก่อน โอ้ย เอ้ยยังไม่ลงมาอีกอ่ะ พี่น้องเอ้ย ดู รถคอกยังไม่เห็นลงมาอีกอ่ะ เอาแล้ว เดี๋ยวผมจะกลับรถขึ้นไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับรถขึ้นไปดู โอ้ย ป้ายปราจีนบุรีไม่น่าจะนั่นนะ ดูดิ ลงมาถึงนี่ดูแผ่นไอ้เนี่ยไปหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ยปล่อยกันลงมาแรงๆมาถึงนี่เบรกหมดเบรกไม่ มันก็ไม่อยู่แล้วครับเพราะว่าความร้อนเนาะ พอเจอความร้อนมันก็ จานเบรกมันต้องแรงอ่ะเห็นไหมควันท่วมเมื่อกี้เนี่ยรถคอกอ่ะ มันอันตรายครับ เวลาใช้เบรกอย่าไปใช้เยอะ ใช้เกียร์ดึงลงนะครับใช้เกียร์ดึงลงถ้าหนักจริงๆก็ลงเกียร์สอง เขาปักอ่ะ ถ้าไม่ไหวจริงๆถ้ากลัวก็ลงเกียร์หนึ่งค่อยๆลงเบรกแล้วก็ปล่อยเบรกแล้วก็ปล่อยลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมจอด จอดดูก่อนผมจอดก่อน รถคอกคันนั้นเป็นไงวะน่ะ เดี๋ยวผมจอดก่อนจอดก่อนหลบก่อนหลบก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูก่อน ว่าเขาลงมาหรือยัง เป็นห่วงเป็นห่วง เอ้ย ควันท่วมเลยอ่ะ เห็นตีไฟเหมือนจะ โอ้ยังไม่ลงมา หรือเขาจะจอดตรงที่จอดฉุกเฉินหรือเขาจะหักขึ้นตรงนั้นวะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวรอดูสักพักเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะกลับกลับรถตรงนี้แหละขึ้นไปดูนะครับ อันตรายนะเนี่ย แบบเนี้ย ตอนนี้ผมจอดอยู่ข้างทาง เนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อน ไหนอะรถคอกอะ โอ้กำลังลงมากำลังลงมา โอเคโอเค กำลังลงมา กำลังลงมากำลังลงมา เออ กำลังเดินเดินหนึ่งสงสัยจะเดินหนึ่งลงมา เนี่ยมอสุดท้ายเนี่ยเราเปลี่ยนเกียร์ได้แล้วนะครับมอสุดท้ายเนี่ย ถ้าหมดแล้วเราก็ไม่ต้องใช้เกียร์ดึงแล้วปล่อยไหลลงมาเลย นี่ลงมาได้แล้ว โอ้โห ผมเสียว เห็นควันท่วมล้อเลยอะ โอ้โห เล่นซะเสียวเลยพี่เอ้ย เล่นซะเสียวเลย นี่เลยครับเขาปักนะครับ โค้งเนี่ยตรงโค้งข้างหลังแล้วเนี่ยเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับจำไว้ตรงที่มีแผ่น มีแผ่นไอ้นี่กั้นอ่ะ มีแผ่นทั้งกระสีแผ่นอะไรไม่รู้กั้นอยู่อ่ะกั้นแท่นบาริเออร์อยู่อ่ะตรงนี้คือเป็นโค้งสุดท้ายแล้วหมดเนินแล้วเราก็ ถ้าเดินสองมาเราก็ใส่สาม ใส่สามใส่สี่ปล่อยไหลลงมาเลยนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งมันจะพอดีเลย มันก็จะมาขึ้นเนินตรงนี้พอดี นี่แหละ ให้ระมัดระวังนะครับโอ้ผมเสียวเลยเมื่อกี้เห็นควันท่วมล้อเลยสองข้างอ่ะ ตายตาย ใช้เบรกเยอะ ใช้เบรกเยอะไป ก็ต้องอย่างนี้ก็ต้อง อ่า ลงเกียร์สองลงเกียร์ ลงลงเกียร์สองไม่งั้นก็ต้องลงเกียร์หนึ่งค่อยๆคลานลงมาดีกว่า ถ้าเรายังไม่ยังไม่ชินยังไม่เก่งเขานะครับ ยังไม่ชินนะครับอันตรายเนาะ เออ เออดีแล้วแหละดีแล้วแหละเป็นห่วงอยู่เมื่อกี้เนี่ยกลัวจะ เบรกไหม กลัวจะเบรกไหมแล้วไม่กล้าลงมาเนี่ยยิ่งจอดเนี่ยยิ่งสะสมความร้อนนะครับยิ่งจอดยิ่งสะสมความร้อนถ้าเราเจอเบรกไหมแบบเนี้ยไม่ต้องจอดครับไปเลย แต่ใช้เบรกให้น้อยที่สุดไหลค่อยๆไหลลงไปไหลลงไปน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะเดือดนะครับ น้ำมันเบรกพอมันร้อนจัดมันจะเดือด ถึงจุดเดือดของมันมันจะ เบรกเราจะไม่อยู่เลย เพราะน้ำมันเบรกร้อนนะครับ เลือกใช้น้ำมันเบรกนี่ก็ อ่าสำคัญเหมือนกันนะครับน้ำมันเบรก ถ้าน้ำมันเบรกธรรมดาก็อยู่ประมาณ สามดอทนะครับดีๆหน่อยสามดอทแต่ว่าถ้าให้ดีก็สี่ดอทอ่ะ ของมิตซูอ่ะพี่ แจ๋วเลย มันจะทนความร้อนได้สูงกว่านะครับผมจะทนความร้อนได้สูงกว่าเนาะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ร้อนๆอย่างเงี้ยไม่ต้องจอดนะครับ ไม่ต้องจอด ผมเลยเป็นห่วงกลัวเขาจอด ถ้าจอดเนี่ย โอกาสที่มันความร้อนมันสะสมเยอะน้ำมันเบรกมันเดือดมันจะทำให้ ลูกยางเบรกเราอ่ะมันเปื่อย ความร้อนมันสูง อันตรายแบบนี้อันตราย ถ้า เจอสถานการณ์แบบนี้เมื่อกี้ก็คือเราต้องปล่อยรถนะครับประคองรถไหลลงมาเรื่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆ แบบไม่ต้องใช้เบรกนะครับใช้เบรกน้อยที่สุดนะครับ ไหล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 ให้มันผ่านลมพอลมพัดสักพักหนึ่งมันก็เริ่มเย็น ความร้อนก็เริ่มคลายตัว พอความร้อนเริ่มคลายตัวแล้ว มันก็โอ้ย หัวหน้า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 โอ้ หัวหน้ามาหากินตัวเนี่ย พอความร้อนมันคลายตัวออกแล้วเบรกก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ที่บอกว่าตกเขาเบรกหายเบรกหายเนี่ย เบรกหายไปเลยเบรกแตกเนี่ยมันร้อนนี่แหละพี่มันร้อนนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันร้อน ถ้าเป็นกลางคืนนะเมื่อกี้เนี่ยจานเบรกแดงเลยแหละ จานเบรกแดงเป็นสีส้มเลยแหละเป็นไฟเลยแหละ ถ้าเป็นกลางคืนน่ะมองเห็นเลยแหละ อย่างเงี้ยเราก็ต้องปล่อยไหลลงมาให้มันผ่านลมมาเรื่อยๆผ่านลมมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เย็นเองมันแล้วเบรกก็คืนกลับมาเหมือนเดิม นี่แหละวิธีการลงเขาต้อง ต้องต้องศึกษาว่าเขาลงกันยังไงไม่ใช่ว่าเราลาเบรกลงไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับแป๊บเดียว ไม่ ดูของเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ด้วยถ้าเจอสี่ตันกว่าเหมือนแตงโมเหมือนอะไรเงี้ยลงมาเนี่ยอันตรายมากครับ ต้องระวัง ต้องระวังครับ นี่นะครับเป็น ความรู้เนาะใครดูไว้เป็นความรู้นะครับเป็นความรู้ ใครที่เป็นแล้วก็ ก็ ดูได้ แต่คนที่ยังไม่เป็นก็ สามารถดูไว้เพื่อศึกษาได้นะครับผมว่าทำยังไงเนาะวิธีการลง เขา เหยียบแล้วก็ปล่อยเหยียบแล้วก็ปล่อยนะครับ เหยียบ หนึ่งสองสาม แล้วก็ปล่อยไหลพืดลงไป แล้วก็เหยียบอีกทีหนึ่งเหยียบแล้วคลายอย่าลาเบรกนะครับ อย่าไม่ใช่ว่าเหยียบแล้วก็ค่อยๆลาเบรกขึ้นเหยียบ พืดเกือบจะอยู่เลยแหละ รถแล้วก็ปล่อยคลายไป อย่างนี้นะครับผมจะดี เวลาลงเขาจะปลอดภัยนะครับ ถ้ามันร้อนก็วิ่งไปเลยไม่ต้องกลัวครับวิ่งไปเลยไม่ใช่ว่าไปจอดสะสมความร้อนแดงอยู่นั่นอย่าเอาน้ำไปราดเด็ดขาดนะครับถ้าเอาน้ำไปราดจานแตกทันที เบรกร้อนๆอย่าเอาน้ำไปราดนะครับ เดี๋ยวให้มันวิ่งไปคลายตัวความเย็นมันวิ่งลมลมก็วิ่งโกกโกกผ่านเรื่อยๆไงมันก็จะเย็นเข้าเย็นเข้าเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิมมันเบรกใช้ได้เหมือนเดิม ถ้าไปจอดยิ่งสะสมความร้อนทำให้ลูกยางเปื่อย น้ำมันเบรกเดือดขึ้นอีกโอ้โหไปกันใหญ่นะครับงั้นไปไม่ได้นะครับทีนี้ นี่นะครับให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะโอเคนะครับผม งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด้อคอกซิ่งเที่ยวไทย TV นะครับผม บ๊ายบายครับทุกท่านครับ